สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับมาพบกับผมอีกคลิปหนึ่งบ่าวโอ๋อินดี้นะครับผมช่องสมุนไพรที่รักษาแล้วหายปฏิบัติแล้วหายนะครับผมก็มาตามสัญญาคือเก่านะครับพ่อแม่พี่น้อง หลังจากที่ว่าช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยได้อัพคู่มือแล้วครับผมบอกแล้วว่าผมจะอัพมือเว้นมือแล้วครับพ่อแม่พี่น้องเด้อก็ถ้าฟังกันแน่เด้อครับเด้อครับ เพราะว่าผมก็ต้องไปเขียนเพลงครับผมผมเขียนเพลงให้นักร้องเพราะว่าตอนนี้นักร้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไปติดตามช่องอินดี้ เอ เอส ดับเบิลยู Record นำเด้อครับเด้อกำลังปั้นนักร้องหลายคนครับผมผมก็ได้โพสต์ไปใน Facebook แล้วครับเนาะ ว่าเซ็นสัญญาเซ็นสัญญาแบบเป็นทางการเลยครับผมค่ายเปิดเป็นแบบทางการเลยนะครับผมค่ายเพลงเนี่ยครับผมผมเป็นทั้งครูเพลงครับผมแล้วก็เป็นทั้งครูสมุนไพรนะครับเนาะก่อนที่ผมสิไป เรียนสมุนไพรเนี่ยผมก็ไปกับพระธุดงค์ครับผมพระครูแหละครับผมพระครูจิรถาโรที่อยู่เขาชะเมาแต่ก่อนแหละครับผม แล้วก็ ก่อนที่ได้เรียนสมุนไพรครับพระครูแล้วก็ต้อง เขียนเพลงครับผม ก็ชีวิตให้ลิขิตไปทางพี่แล้วนะครับเนาะ เมียป๋าเมียถิ่มก็เลยต้องไปแบบเขียนเพลง เสนอค่ายเพลงก็เลยได้เป็นครูเพลงนะครับเนาะผมเป็นทั้งสองอย่างครับรับหน้าที่ตอนนี้คืออัปโหลดสมุนไพรและค่ายเพลงด้วยนะครับเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เดี๋ยว มื้อนี้ อีหยังวะ คือสร้างครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มันคือสร้างครับผมเพราะว่าผมอยู่ป่าเลยครับผมอยู่ตีนเขาเนี่ยผมอยู่ใกล้ๆป่าครับก็อย่าง อย่างสร้างอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องมีแต่ห้อยสร้างนี่เนี่ยครับเนี่ยกอไผ่อยู่ข้างหลังครับผมเนี่ยกอไผ่ที่อยู่ข้างหลังผมนี่ห้อยสร้างเลยครับพ่อแม่พี่น้อง มันมากคู่ขึ้นครับผม ตอนนี้แห้งได้ข่าวว่าเหยียบคนตายดูอยู่ครับผม สมุนไพรตัวนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องฟังให้ดีๆเด้อเลยครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมสิ บอกว่ามันรักษาอย่างแน่ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนครับเคยกินเคยใส่ครับผมบางคนก็เอาไปกิน บางคนก็เอาไปต้ม แก้หิดแก้ผื่นแก้อีสุกอีใสไข้หืดนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้อง ได้อย่างดีนะครับเนาะแก้ได้อย่างดีเลยต้มกินแก้อาการเจ็บคอปวดท้องน้อยนะครับขับน้ำเหลืองขับปัสสาวะ ที่มีเลือดครับผมที่สีเหลืองและออกเลือดคือล้างท้องนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องสมุนไพรตัวนี้สุดยอดแห้งครับผมและก็เป็นผักที่ต้มกินได้ด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ย้อนจะเป็นสมุนไพรอะไรนั้นก่อนที่เฮาสิมาเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำนะครับพ่อแม่พี่น้องว่ามันต้ม อาบแบบใดแก้ยังไงถึง ไข้หื่นไข้อีสุกอีใสครับผมมันจะหายครับผมโดยเฉพาะคนที่เป็นแผลเรื้อรังเน่าเปื่อยตามร่างกายเน่าเปื่อยบ่ว่าบ่ว่าเป็นแผลอย่างก็แล้วแต่น้ำร้อนลงน้ำร้อนลวกเน่าเปื่อยบ่หายพ่อเถื่อครับผมมันเปื่อยทั้งร่างกายเลยครับผมตัวนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องต้มหายเลยครับตัวนี้ครับผมพอๆกับ ไอ้ต้นอย่างสมุนไพรละกานะครับพอๆกันเลยครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับลำต้นมันก่อนนะครับก่อนที่จะมาดูวิธีเฮ็ดวิธีทำเราไปดูกันเลยว่ามัน คือสมุนไพรอะไรนะครับพ่อแม่พี่น้อง สมุนไพรชนิดนี้ก็คือผักหนามนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องผมเสือเหลือเกินครับพ่อแม่พี่น้องหลายคนเคยกินแท้ครับผมเนี่ยครับผมยอดอ่อนๆกำลังเลยครับผมอันนี้ยอดดอกมันครับอุ้ยกำลังต้มเลยครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ยอดดอกอ่อนๆเนาะครับเนาะนี่เนาะนี่ยอดดอกอ่อนๆมันเนี่ยครับผมเนี่ยครับผมเนี่ยลำต้นของมันจะเป็นลักษณะจังซี่เลยพ่อแม่พี่น้องครับ ครับผักหนามครับผมอันนี้ผมยางมาขอบบอเลยครับพ่อแม่พี่น้องมันก็บ่ค่อยหลายปานใดดอกครับแต่ว่าก็ห้อยเขาตัดห้อยเขากินกันจนบ่เหลือยอดด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยผมพายางเบิ่งเด้อนี่ลำต้นมันเป็นจังซี่เลยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยยอดอ่อนมันครับผมเนี่ยผักหนามครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับ เบิ่งไว้เลยเด้อครับเด้อ เบิ่งไว้เลยครับนี่โอ้ยดอกกำลังเลยครับพ่อแม่พี่น้องกำลังต้มกินเลยดอกซ้ำเนี่ยครับเนี่ยดอกซ้ำนี่กำลังต้มกินเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่ครับดอกซ้ำเนี่ยนะกำลังต้มเลยครับเนี่ยครับผม นี่แหละครับผักหนามเบิ่งไว้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมพายางเบิ่งก่อนขอบขอบบอก่อนครับเดี๋ยวสิไล่ เบิ่งกันว่ามันรักษาอะไรแก้อะไรยังไงนะครับนี่ครับ เบิ่งเลยครับเด้อเบิ่งเด้อครับเด้อนี่ ครับผักหนามเท่านั้นเลยครับนี่ขอบบอครับผม ผมก็ บ่ได้พาไปเบิ่งหม่องหลายๆเนาะเอาสำนีก่อนเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสำนีก่อนครับเดี๋ยวก็ สิ มาพายางเบิ่งก่อน แล้วอีกจังไงก็จะพาไปไล่สรรพคุณว่ามันเฮ็ดหยังกันแน่โอ้นี่ยอดอ่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกำลังกินเลยครับยอดอ่อน กำลังเลยโอ้ยนี่ครับ ผมมักแห้งไหนเนี่ยผมกินแซ่บๆเลยครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับยอดอ่อนมันนะครับเนาะนี่ลำต้นของมันครับผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องหลายคนหูจักดีครับผม หูจักดีแท้ครับสำหรับผักหนามนะผมมีแต่ห้อยสร้างพ่อแม่พี่น้องเลย มีแต่ห้อยสร้างอย่างนี้ครับ มาไก่ไก่ปลานี่ก็ย่านอยู่ครับพ่อแม่พี่น้องย่านย่านย่านสร้างครับ ครับ พูดนะ กอไผ่มีแต่ห้อยมันดึงเดียวครับพ่อแม่พี่น้องกอไผ่มีแต่ห้อยสร้างดึงอุโบยางครับโบยางไปดอกครับในป่าไม่ได้เอาปืนมานำพ่อแม่พี่น้องคันเอาว่าเอาปืนมานำนี่สร้างมันสิย่านครับผม ถ้าไม่ได้เอาปืนมาหรือว่ามันไหลเหยียบอย่างเดียวครับสลัดได้สร้างนี่ สลัดแห้งครับสร้างคันเอาปืนมาสิบไรเฮ้า ผมว่าเอาปืนมาเลยเตรียมโลดครับเตรียมแลนโลดครับผม อ่า ปัจจุบันเดี๋ยวเข้ามาเบิ่งสรรพคุณที่ว่า หมอเขาได้ขยายเพิ่มเติมมากเนาะครับผมจริงๆแล้วเนี่ย สรรพคุณของมันเนี่ยครับผมแค่ล้าง เอาลำต้นมาต้มล้างแผลที่เปื่อยแผลเรื้อรังนะครับเนาะแผลเรื้อรังแล้วก็สรรพคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือ แก้ปวดท้องนะครับพ่อแม่พี่น้องตามสูตรตำรับตำราโบราณโบราณของเรานะครับแต่ที่นี่หมอเขาขยายเข้ามา หมอได้วิจัยขยายออกเพิ่มผมก็ต้องไล่ให้ฟังนะครับว่าหมอเขาได้วิจัยอะไรออกมั่งนะครับเนาะได้วิจัยอะไรมามั่งรักษาอะไรมั่งนะครับผม เนี่ยครับผม แก้สำหรับเริ่มต้นของมันเนี่ยครับผมแก้อาการคันครับเกิด จากอีสุกอีใสหรือไข้หืดครับผมใส่ลำต้นมันเด้อครับผมนี่ใส่ลำต้นมันต้มนะครับต้มอาบและทั้งกินนะครับเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำกันว่าสิต้มแบบใดกินแบบใดนะครับผมขับเสมหะแก้ไอใช้ลำต้นหั่นเป็นชิ้นๆตากแห้งครับผมสิบถึงสิบห้ากรัมเด้อครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอามาต้มดื่มเอามาต้มกินนั่นเองครับผมพ่อแม่พี่น้องสำหรับรากมันเด้อครับเด้อรากมันก็อยู่พุ่นแหละที่ผมให้เบิ่งลำต้นมันเมื่อกี้เด้อครับรากมันพุ่นอยู่ข้างล่างข้างใต้ผมครับผม ราก รากมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง รากมันนี่ครับผมใช้ต้มอาการแก้เจ็บคอครับผมต้มน้ำดื่มแก้อาการเจ็บคอต้มกินเรื่อยๆครับต้มกินเรื่อยๆจนอาการดีขึ้นครับผมแล้วก็จะค่อยๆหายไปเองครับผมใช้เวลาในการรักษาสามวันนะครับสำหรับรากของมันสำหรับอาการเจ็บคอนะครับพ่อแม่พี่น้องปวดเมื่อยบำรุงร่างกายบำรุงกำลังอาบ หรือต้มดื่มครับผมลำต้นของมันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะแผลเน่าเปื่อยครับโรคผิวหนังเรื้อรังต้มน้ำครับผมใช้รากก็ได้บริเวณเป็นแผลครับผมและใช้ลำต้นแห้งนี่ครับเอาไปตากแห้งครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเอาไปตากแห้งเด้อ เอาไปตากแห้งแล้วก็ ใช้บดบดให้ละเอียดเลยใส่โถปั่นก็ได้บดให้ละเอียดเลยแล้วก็เอามาโรยแผลหรือต้มเอาน้ำราดแผลนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องครับ แก้อาการปวดท้องลำต้นครับใช้ลำต้นมาต้มดื่มเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับแก้อาการปวดท้องครับจะแก้อาการปวดท้องได้อย่างดีนะครับผมก้านใบอ่อนๆครับก้านใบอ่อนอยู่ใส่น่องปัจจุบันก้านใบอ่อนๆเมื่อกี้ที่ผมให้เบิ่งอยู่ครับก้านใบอ่อนๆเอาก้านมันอ่อนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องใส่ก้านอ่อนอันนี้มันยอดมัน ที่ผมให้เบิ่งอันนั้นยอดมันนะยอดยอดมันนะครับอันนั้นยอดมันใบอ่อนๆเอาใบอ่อนๆมันนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่นี่ใบอ่อนครับนี่นี่ใบอ่อน ครับ เอาใบอ่อนๆนำมาหุงข้าวช่วยเพิ่มปริมาณข้าวครับผมสำหรับการหุงข้าวเลยครับพ่อแม่พี่น้องหุงข้าวมะลิข้าวหอมข้าวหยังก็แล้วแต่ครับผมตามตำรับโบราณโบราณของเราไทย คนอีสานเฮาคนไทยเฮาบ่คอยเฮ็ดครับ เอาไปใช้เอาลำต้นมันเนี่ยครับเอาใบอ่อนๆมันเนี่ยครับผมเอาไปใส่หม้อข้าวช่วยเพิ่มปริมาณข้าวขึ้นครับผม สำหรับชาวกะเหรี่ยงนะที่ใช้ครับแต่ชาวไทยเฮาบ่ใส่ครับผมแต่กะเหรี่ยงจะขาดไม่ได้เลยด้วยการหุงข้าวครับผม ใช้ลำต้นของมันเนี่ยครับผมหุงข้าวครับ ใบอ่อนๆนี่แหละหุงข้าวช่วยเพิ่มปริมาณข้าวครับผมช่วยแก้อาการปัสสาวะพิการปัสสาวะเป็นสีเหลืองหรือแดงเป็นเลือดครับหรือปัสสาวะผิดปกตินั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องครับผมปวดท้องปวดข้อลำไส้ผิดปกติครับผมใส่ลำต้นมันมาต้มกินเด้อครับผมสำหรับชาวอินเดียด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเขาสีใส่ทางลำต้นมันเลยครับมาบดมาต้มครับผมซอยแก้อาการลำไส้หรือเกี่ยวกับลำไส้ที่เป็นมะเร็งครับผมแต่มันบ่มีดอกใดครับว่ารักษามะเร็งอ่ะครับผมมันบ่มีแต่ว่าชาวอินเดียเขาถือครับ เขาถือว่ามันรักษาโรคมะเร็งได้เขาก็เลยเอามาต้มกินเกี่ยวกับระบบลำไส้หรือระบบลำไส้ผิดปกตินั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ที่เขาเอามาต้มกินเด้อครับสำหรับชาวอินเดียนะครับ และอีกอย่างครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะบอกเคล็ดลับดีๆเลยครับครับ ใยอาหารมันมีใยอาหารสูงครับพ่อแม่พี่น้องวิตามิน เอ วิตามิน ซี แคลเซียมเหล็กครับผมและอื่นๆครับผมฟอสฟอรัสบำรุงร่างกายครับผม มีแคลเซียมฟอสฟอรัสบำรุงร่างกายทำให้ระบบปกติในร่างกายครับผมแคลเซียมก็สูงครับพ่อแม่พี่น้องบำรุงกระดูกได้อย่างดีนะครับสำหรับผักหนามนะครับพ่อแม่พี่น้องบาดตอนนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเรามาทำความรู้จักลำต้นกันแล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีเฮ็ดวิธีทำครับผมจะสอนวิธีเฮ็ดวิธีทำสามหลักง่ายๆเลยว่ามันทำอะไรบ้างครับผม สำหรับโตนี่นะครับเนาะสำหรับผักหนามครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีเฮ็ดวิธีทำกันเลยครับพ่อแม่พี่น้อง กล้องมันอาจจะสั่นหน่อยๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าผมไม่ได้เอาขากล้องมาแล้วครับเนาะก็ ต้องเฝ้าเฮ็ดเฝ้าไปครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าสร้างมันหลายครับผม <laughs> กล้อง มันก็สิสั่นๆนิดนึงครับผมเนี่ยเห็นว่ามันสั่นๆอยู่ครับผมเพราะว่าผมไม่ได้เอาขากล้องมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องมาตอนนี้เฮามาเบิ่งกันว่า มันจะมีวิธีเฮ็ดวิธีทำยังไงสำหรับแผลครับผมคนที่เป็นแผลเรื้อรังนะครับฟังดีๆเด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อผมอธิบายรอบเดียวเด้อครับเด้อ คนที่เป็นแผลเรื้อรังนะครับที่ว่าแผลน้ำร้อนลวกแล้วแผลเปื่อยครับผมแล้วรักษาบ่ค่อยหายนะครับเนาะ ก็มันเรื้อรังมา เป็นปีก็แล้วแต่สองสามเดือนก็แล้วแต่ครับผมเปื่อยเน่าไปเลยครับแผลเน่านั่นเองครับผมมันรักษาอาการแผลเน่าโดยตรงนะครับพ่อแม่พี่น้องให้เฮาใส่ลำต้นมันนี่ครับพ่อแม่พี่น้องทั้งต้นเลยครับผมทั้งต้นทั้งรากมันเลยถอนแล้วเนี่ยอันนี้ผมบ่กล้าถอนหลายอย่างเขาด่าเอาครับเพราะว่ามันผักน้ำเขาหวงเติบครับผม ผมถอนออกมาแล้วครับเนาะใช้ลำต้นของมันทั้งรากแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ไปหั่นต้มนะครับเนาะ โอ้ยคันจมูกไปหั่นต้นนะครับพ่อแม่พี่น้อง พอหั่นต้มเสร็จปุ๊บ ให้พ่อแม่พี่น้องนี่ตักเอาน้ำมันครับผม ใส่เข้าไปใส่หลายๆต้นเลยครับผมใส่ประมาณเจ็ดแปดต้นนะครับผมต้มเลยต้มใส่ปิ๊บก็ได้นะครับเนาะต้มแล้วก็เอามา อาบเลยอาบเลยก็ได้ครับผมหรือตักมาราดแผลที่มันเน่าแผลที่มันเปื่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องตักมาราดเลยเด้อครับผมราดแล้วก็แผลก็จะค่อยๆประสานกันก็ค่อยสมานกันแล้วก็หายครับผมหรืออีกวิธีหนึ่งใส่ลำต้นมันครับพ่อแม่พี่น้อง ใส่ลำต้นมันนี่ครับไปตากแดดให้แห้งก่อน ตากแดดให้แห้งก่อนนะครับให้แห้งกรอบเลยนะแล้วก็เอาไปปั่น พอเราเอาไปปั่นเป็นผงครับพอต้นมันพอเขาปั่นเป็นผงแล้วเขาก็เอามาโรยแผลครับผมเอามาโรยแผล บริเวณที่แผลเน่าแผลเปื่อยนะครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคนที่เป็นแผลเน่าแผลเปื่อยที่บ่หายเลยแผลเรื้อรังเกิดจากอาการแผลเบาหวานครับผมโดยเฉพาะแผลเบาหวานที่มันไม่ค่อยจะหายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผม และอีกอย่างหนึ่งเคล็ดลับที่สุดยอดมากครับพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคนที่เลี้ยงไก่ ไก่ไข่หรือไก่เนื้อครับผมโดยเฉพาะไก่เนื้อคนที่ชอบทำน้ำหนักให้ได้น้ำหนักเยอะๆเวลาขายชั่งกิโลได้น้ำหนักเยอะครับพ่อแม่พี่น้องนี่คือเคล็ดลับเคล็ดลับสุดยอดเลยมีสมุนไพรตัวนี้ตัวเดียวนะครับที่สำหรับ ที่สามารถ ทำให้น้ำหนักไก่เพิ่มขึ้นสุดยอดมากเลยครับพ่อแม่พี่น้องมีตัวนี้แค่ตัวเดียวคือผักหนามนี่แหละครับผมพ่อแม่พี่น้อง เอาไปหั่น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 ครับผมก็เลือกเอาไปต้มครับผมต้มให้สุกก่อนแล้วเอามาหั่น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 ผสมอาหารผสมหัวอาหารผสมลำให้ไก่กินครับพ่อแม่พี่น้องน้ำหนักขึ้นสุดยอดเลยครับพ่อแม่พี่น้องอีหลีครับนี่คือเรื่องจริงพ่อแม่พี่น้องไม่ลองไม่รู้นะครับผมสมุนไพรทุกตัวเนี่ยมันจะมีเด่นๆของมันอยู่ตัวหนึ่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง ก็คือจังไม่ไรหนูเลยครับคือจังไอ้ที่เขา ยากันยุงที่เขาเอาไปเสียบไว้แล้วยุงตายเต็มนะครับมันตายได้ยังไงครับมันก็คือกัน มันเพิ่มน้ำหนักไก่ได้ยังไงสำหรับสมุนไพรตัวนี้มันจะเพิ่มน้ำหนักไก่ได้ยังไงมันคือกันครับพ่อแม่พี่น้องสมุนไพรแต่ละตัวมันจะมีสรรพคุณเด่นๆของมันอยู่หนึ่งตัวครับผมลองเบิ่งครับและก็ไก่ไข่นะครับพ่อแม่พี่น้องที่จะไก่ไข่ดีขนาดครับ ขันให้มันกินสมุนไพรตัวนี้ ไข่ไก่ไข่เนื้อก็จบไปครับพ่อแม่พี่น้องทีนี้เรามาดูข้อสุดท้ายกันนะครับพ่อแม่พี่น้องเนาะข้อสุดท้ายเลย สำหรับคนที่เป็นโรคหืด โรคหอบครับผม ปัสสาวะเป็นเลือดและปัสสาวะเหลืองนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องโดยโดยเฉพาะโรคอีสุกอีใสครับผมไข้ป่าหรือไข้ผิดปกตินั่นเองครับผมสามารถขับไข้มาลาเรียได้ด้วยนะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้องเนี่ยครับ เอาลำต้นมันเลยครับพ่อแม่พี่น้องทั้งต้นทั้งรากไปต้มกินครับผม ทั้งต้นทั้งรากเลยนะเอาไปต้มครับ ต้ม กินตอนเช้า แค่หนึ่งแก้วครับผมหนึ่งแก้วแปดสิบซีซีหรือห้าสิบซีซีครับพ่อแม่พี่น้องกินให้ได้ด้วยครับพ่อแม่พี่น้องเด้อกินเสร็จแล้วก็เอามาอาบด้วยครับพ่อแม่พี่น้อง มันสิซอยแก้อาการคันตามผิวหนังเฮาเนี่ยครับตามแขนตามมือตามผิวหนังเฮาที่มันเฮาคันนะครับผมแก้อาการอีสุกอีใสได้อย่างดีครับผมแล้วก็พอเฮากินเข้าไปปุ๊บมันก็สิซอยขับ มันจะซอยขับไข้ไข้ในเนี่ยครับผมไข้ในเนี่ยครับผมหรือไข้ หรือไข้แบบ สามฤดูมาเจอกันจังเสียเนาะครับเนาะมันซอยขับได้อย่างดีครับสำหรับต้นมันนะครับผม มันซอยได้อย่างดีเลยครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับตัวนี้นะต้มกินเลยครับผมแล้วมันก็จะรักษาอาการ อีสุกอีใสนอกจากนั้นอาการเจ็บคอของเราครับผมอาการเจ็บคอของมันนี่รากของมันก็บอกอยู่แล้วว่ารากของมันช่วยแก้อาการเจ็บคอหรือไอ อักเสบคอนั่นเองครับพ่อแม่พี่น้องหรือลำไส้อักเสบก็ซอยได้หมดเลยครับพ่อแม่พี่น้องซอยได้หมดทุกอย่างครับผมขันเท้าต้มกินแล้วนะครับผมเนาะ สำหรับวันนี้เด้อครับพ่อแม่พี่น้องเด้อ สมุนไพรชนิดต่อไปห้ามพลาดครับผมผมสิมาบอกเคล็ดลับดีๆเลยช่วงต่อไปเนาะครับเนาะ คลิปต่อไปใครพลาดถือว่าพลาดมากครับผมผมเสียเอาสมุนไพรพระตะบะครับผมหลายคนบ่ค่อยรู้ครับผม เพราะมันเกี่ยวกับวิชาเดินป่าอย่างเดียวแต่ก่อนผมเป็นนายพรานผมยางป่าเดินป่าครับผมมีหลายคนครับ เอฟ ซี บางคนก็ทักมาว่า ไอ้มีสมุนไพรแบบกันผีบ่ สมุนไพรที่สามารถกันผีได้มีครับพ่อแม่พี่น้องมีแน่นอนครับผมเพราะว่าผมเรียน ทางนี้มาโดยตรงครับผม ผมเรียนไสยศาสตร์ แต่ผมไม่ได้เรียนไสยศาสตร์เกี่ยวกับบุหรี่นะผมเรียนไสยศาสตร์เกี่ยวกับการเปิดทางพุทธังบังเกิดเปิดโลกโลกวิทูอะไรประมาณนี้ครับที่ที่อยู่ต้นเขานะครับเนาะ ผมเรียนทางนี้มาโดยตรงครับผมเพราะผมเป็นพรานป่าแต่ก่อนนั่นเองครับที่เด็กผมได้ล่ามือผมได้เลิกลาแล้วครับผมสมุนไพรพระตบะจะช่วยกันผีได้อย่างไร หรือกันผีอะไรนั้น ติดตามข้างหน้าและสรรพคุณของมันช่วยรักษาโรคสุดยอดมากครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมด้วยครับสำหรับคลิปนี้คลิปนี้นะครับผู้ใดถือใจก็กดไลค์กดแชร์ผมแน่ด้วยครับเด้อตอนนี้สมาชิกผมสองร้อยกว่าแล้วก็ขอบคุณหลายๆครับที่กดติดตามครบ หนึ่งพัน คนเมื่อไหร่ผมจะเปิดรายได้ทางช่องได้นะครับพ่อแม่พี่น้องขอบคุณหลายๆครับสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมแน่เด้อครับเด้อ สำหรับวันนี้เนาะครับเด้อ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามาชม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคน สวัสดีครับ